สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อจวบ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทองมีสามดาวได้ยินข่าวว่าคุณพ่อจวบ งวดก่อนนะคะท่านผู้ชม หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม เขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้คุณพ่อจวบกับฝันคล้ายๆคือเสียงผู้หญิงหรือสิเป็นผีผู้หญิงก็ได้ท่านผู้ชมมาฮ้องบอกเลขคุณพ่อจวบเลยค่ะท่านผู้ชม ฮ้องบอกเลขสามโตเลยค่ะท่านผู้ชมสามโตเด็ดเด็ดสิเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อจวบพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อจวบ พร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับคุณพ่อจวบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะยินข่าวว่าถือหาศูนย์เบิดบานว่าซั่น
เออ
งวดนี้บ่าวแอมมาทงก็มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับ
เออ
ได้จักได้หลายปานใดคุณพ่องวดว่าหันก็ได้อยู่บ่
ห้าศูนย์นั่นบ่
ครับ
มันมีลูกน้องว่าผัน
ครับ
ผันเพิ่นก็มาบอกว่าหัวหน้าหัวหน้าเมื่อคืนผมผัน
ครับ
ผันว่าจะไดผันว่าคนใต้อยู่ในเฮือนหลังนั้นหาคนเอาใส่โลงไว้ มันแปลว่าจังไดเพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้ครับครับ
ก็เลยแปลเพิ่นว่ามันก็ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เด้อคนใต้บอกเพิ่นน่ะ
ครับผม
บ้านหลังนั้นผัดเฮือนคนใต้บ้านเลขบ้านเลขที่นั่นหกเก้าได้เพิ่นนี่
ครับ
เออเขาโต้เขาล็อกของเขาอีก
ถือทั้งหกเก้าทั้งห้าศูนย์ที่ซั่นนี่
แม่น
ป๊าดโถูกครับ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 สุดยอดเลย
เออ เออวันเทื่อนี้ก็พอมานอนอีกขึ้นไม่มาเลขออกแล้ว
ครับ
นอน ก็มีผีคือคนนี่ล่ะเอิ้นมาบอกว่า เจ้าถือเลขแล้ว เจ้าคือว่าไปเอาถือถือหลายปานไหนล่ะถือ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ผีลูกคนนี่บ่ฮู้จักหน้าบ่
บ่ได้ยินแต่เสียงเอิ้นมา
ครับ
เออได้ยินแต่เสียงเอิ้นมาบอกนะเจ้าถือเลขแล้วเจ้าคือบ่ไปเอาเงินเลขเจ้าพุ่นว่า
โอ้ครับ
ถือหลายปานไหนล่ะว่า
ครับ
ถือห้าสิบบาทเพิ่นว่าเลขสามตัว
ครับ
ตัวไหนล่ะว่าถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าหนึ่งสี่ห้าเพิ่นว่า
หนึ่งสี่ห้า
เออก็หูเมื่อสะดุ้งขึ้นห้วยกูผันตัวนี่กูบ่ได้ถือบ่เลขนี่มันสิถืองวดสิมานี่บ่ว่า
โอ้ ครับ
สะดุ้งขึ้นมาก็เลยมาเขียนไว้อย่ามาหลง
ครับหนึ่งสี่ห้าสามโตเลยตัวนี้
แม่น
ครับผมครับผม
ก็ว่ากันว่าว่าสิซื้ออันสี่ห้านำ
ครับ
สี่หกนำ
ครับ
สามหกนำสามห้านำเอาถอยขึ้นถอยลงนำนะอาจารย์บ่แน่ใจคือเก่าคือว่านะ
ครับ ครับครับผมอืม
อืม
ครับครับครับ
แต่บ่เคยผ่านจังซี่คือบ่พลาดได้กูเทื่อ
บ่พลาดวันซะ
แม่น
งวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะ
แม่นแม่น
ครับผม
พัดน้องมือนั่นเอง
อืม
พอมานั่น
บาทนี้ บาทนี้เลขล่างสองตัวเหรอคุณพ่อ
เลขล่างสองโต้นั่น
ครับ
ว้าพอพอคือเบิ่งในอันนั้นเคยเฮ็ดไว้นั่นว่าสิเป็นหกสี่นี่ล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เก่งตัวนี้บ่ได้ฝันเนาะตัวนี้เนาะ
เออเออบ่ได้ผ่านเก่งคือว่ามันอยู่ในมันอยู่ในวันเลขวันอาทิตย์นะ
ครับหกสี่
อืม แม่น
แม่นครับมันต้องเราต้องเบิ่งกำลังวันของ
แม่น
อันนั้นนำเนาะ
แม่น
อืมหกสี่
เขาต้องมีสูตรนำแหม
ครับครับครับ
บ่แม่นเฮาสิบ่มีสูตรมีแต่สิไปเลยบ่ได้ได
บ่ได้บ่ได้
<laughs>
สุดอย่างเดียวได้เนาะ
แม่น <laughs> ต้องมีสูตรมีของคำนวณไปนำมาค่อยสิเบิ่ง
<laughs> ครับ อืม
แล้วก็เบิ่งไพ่หลังๆที่มันเคยออกมานำไพ่หลังๆที่แต่หลายเทื่อวันอาทิตย์แต่วันอาทิตย์หลายแต่หลายปีพุ่นบ่แม่นว่าปีเดียวได
ครับ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เออสามสี่ปีไล่ลงมาเออเก่งออกมามันเป็นจังซี่เออ
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์นี่ปีกายมันสิบ่มันมันเป็นวันอาทิตย์ มันอาจสิเป็นวันเสาร์
ครับ
ตรงกับวันที่สิบหกเออเดือนเดือนตุลานี่
อืม ครับผมครับผม
เดือนเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์ปีนี้
ครับโอ้ต้องเบิ่งประกอบใส่กันหลายอย่างเนาะครับเนาะ
เป็นจังซั่น แม่นอืม
อื
มันประกอบกันหลายอย่าง
มๆๆๆ ครับผมครับผมให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อจวบเนาะปกติบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะไปเฮ็ดงาน
แม่น แม่นแม่นเฮ็ดงาน
ครับผม
แม่น
โอ้เฮ็ดงานก็
เขาถือหลายแห้งวังหาศูนย์นี่อืมถือถึงถึงถึงอันนี้ล่างถึงบนเลยลูกน้องเพิ่นก็ถือคือกันแต่บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นแป้แต่เพิ่นซื่อๆ
บ่ครับ อืม โอ้อัน
เออ
วังหกหกเก้ากับห้าศูนย์นี่ลูกน้องของคุณพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมโอ้ปกติคุณพ่อ
เพิ่นผ่านเพิ่นก็มาบอกให้แป้ให้เพิ่นนะ
ครับครับผมครับผมอืม
อืม บอกแป้เพิ่น
ครับ
พอดีก็มาอีกสองสามมื้อเจ้าของก็เลยมาผันอีกนะ
ฝันเลยทันที
เออผันเลยทันที
เป็นตัวใดก่อนนะ
เป็นหนึ่งอันนั้นสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เออหนึ่งสี่ห้าก็จะให้ซื้อสี่หกไปนำ
ซื้อขึ้นซื้อลง
เออกับสามห้าสามหกเออ
ครับผม
ซื้อถอยขึ้นถอยลงสี่อื้มเลขพวกมูนี่
โอ ครับครับ ครับแม่นแม่นแม่น
ครับ
แล้วก็กันไว้แล้วก็เป็นเลขคำนวณเนาะ
อืม ครับ
สองตัวรางนี่เนาะ
ครับ
อืมครับ
แต่ต้นพันนี้ลีเขาเอิ้นบอกว่าเจ้าไปเอาเงินเลขเจ้าที่เจ้าถือแล้วพุ่นน่ะ
ครับ
ถือหลายไปได้ถึงห้าสิบบาทพุ่นน่ะอ้าวว่า
ครับอันคนที่มาฮ้องบอกนี่อยู่ในบ้านนี่อยู่บ่ครับ
ในบ้านนี่ล่ะเป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงผู้หญิงแต่บ่เห็นหน้าบ่
แม่น บ่บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นเอิ้นมันบังมันได้ยินแต่เสียงมานะ
โอ้ได้ยินแต่เสียงก็รู้ว่าเป็นคนแถวบ้านนี่ล่ะเนาะ
เออ เออคนแถวบ้านนี่เออ
ครับผมอืมครับอาจสิเป็นดวงวิญญาณเนาะ
อืม อืม
อยากให้ถูกเลขก็ได้กับพ่อจวบ
สิแม่นล่ะ แม่น แม่น
ก็ถือกันเบิดบ้านแม่บ้านก็ได้นำเนาะว่างั้นเนาะครับผมโอ้
แม่น ในบ้านถือมาหลายงวดแล้ว
โอ
อื้มมีงวดนี้ล่ะบ่ถือ
ครับ ครับมีแต่พ่อพ่อใหญ่จวบนี่ล่ะเนาะคุณพ่อจวบนี่ครับผม
เออเออ เออ งวดวงหนึงนี่เพิ่นบ่ถือ
อืม ครับ
คือใกล้เคียงอยู่หกหกเพิ่นก็ซื้อ
โอ้หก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 ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับคุณพ่อจวบเพิ่นก็รับเหมาเฮ็ดทางเด้อครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าอยากใช้บริการรับเหมาเฮ็ดทางหรืออิหยังก็มาหาคุณพ่อจวบได้เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตบ่คุณพ่อ
ครับครับ อืม ครับครับ
โอ้ครับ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 
คนกีนำเฮ็ดทุกอย่างอ่ะล่ะ
ครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกแน่ครับคุณพ่อจวบ
มันก็บ่มีล่ะครับ อืม
ก็มีซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ครับครับ
ครับผมครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อจวบได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ
ครับ
เอฟ ซี เบาแอมละทงเดี๋ยวเบาแอมละทงสิมาติดตามโค้งสุดท้ายกับพ่อจวบอีก
แม่น ครับ
มันสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่เลขชุดนี้นะครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับผมครับผม
ครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ คุณพ่อจวบเพิ่นก็ถือเลข เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดว่างหันเนาะค่ะ คุณพ่อจวบ
แม่นแม่นครับ
งวดนี้คุณพ่อจวบเพิ่นก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีคล้ายคือเสียงผู้หญิงค่ะมาฮ้อง อาจจะเป็นผีก็ได้ผีผู้หญิงค่ะท่านผู้ชม
อืม แม่น
มาฮ้องบอกเลขสามโตวเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณคุณพ่อจวบหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอบคุณค่ะ คุณพ่อจวบขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อจวบใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ธงหน้าเนาะค่ะเนาะธงหน้าของคุณพ่อจวบ เขาเขียวขจีค่ะท่านผู้ชม เขางามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อจวบค่ะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคุณพ่อจวบก็ถือทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม ถือทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อจวบก็ฝัน คล้ายๆคือมีวิญญาณค่ะท่านผู้ชม คล้ายๆคือเสียงผู้หญิง อาจจะเป็นผีก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ผีผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ มาฮ้องบอกเลขของคุณพ่อจวบ ฮ้องบอกเลข ฮ้องออกมาเป็นเสียงผู้หญิงเลยค่ะ คุณพ่อจวบว่า บอกเลขหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าคุณพ่อจวบก็ว่าซื้อขึ้นซื้อลงนำค่ะท่านผู้ชม ซื้อสี่ห้าสามห้านำค่ะท่านผู้ชมซื้อขึ้นซื้อลง แล้วก็เลขหกสี่นั่นเป็นเลขคำนวณ ของคุณพ่อจวบก็คำนวณเข้ามาแล้วหลายงวดคุณพ่อจวบว่าก็สิซื้อหกสี่หกสามซื้อขึ้นซื้อลงนำคุณพ่อจวบว่าเนาะค่ะเนาะก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทองมีสามดาวก็มาติดตามคุณพ่อจวบ งวดนี้เป็นงวดแรกค่ะท่านผู้ชม งวดแรกแหกหมานเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้โชคโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ